สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันแม่ศรีมาบอกสู่ฟังครับผมความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แม่ศรีเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นบอกว่าแม่สิถือเลขอีกบ่บ่าวหน่อง แม่คือฝันดีแฮงแท้เพิ่นว่าจังซี่นะ มันก็จะคิดว่าจังไดเนาะความเชื่อของเพิ่นแต่ว่าก็ฟังไว้เป็นแนวทางครับผม เพิ่นฝันเห็นในหลวงล่อเก่า กับพระราชินีพระพันปีครับ เราว่าโอ้ย ฝันแต่เห็นแต่ในหลวงซื่อๆ ถือว่าโชคดีแล้วในชีวิต ฝันเห็นอันพระพันปีอีกเพิ่นว่า จักสิจังใดอีกเด้อบ่าวน้อง บ่าวน้องก็เลยว่า แม่บ่แม่นแม่สิได้โชคใหญ่บ่ บัดนี้บ่าวน้องก็เลยถามว่าอัน แม่ แม่ในลักษณะฝันน่ะแม่เห็นเป็นแบบใด เพิ่นมาบอกเลขบ่หรือว่าจังใดบ่แม่ก็บ่ได้คิดดอกว่าสิเป็นเลขตัวใด เพิ่นว่าจังซี่นะแต่ว่าแม่รู้สึกว่าแม่ฝัน แบบนี้คงจะเป็นเรื่องดีสำหรับแม่เพิ่นว่าจังซี่นะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเข้าเฝ้า อัน ในหลวงรอเก้า อยู่ในสถานที่หม่องใดหม่องหนึ่งนี่แหละ เพิ่นว่าเพิ่นนั่งอยู่ทางหน้าเลยเด้ นั่งอยู่ทางหน้าหมู่เลยเขาก็นอน โอ้เขาก็นั่ง นั่งอัน เวลาเพิ่นเพิ่นเสด็จมาเฮาก็ก้มกราบแม่นบ่ล่ะ เฮาก็ก้มกราบ พอบัดนี้ มาฮอดแม่ศรี มาฮอดแม่ศรีเพิ่นบอกให้แม่ศรีนั่นเงยหน้าขึ้น แม่ศรีนั่นก้มกราบอยู่เพิ่นบอกให้แม่ให้แม่ศรีนั่นเงยหน้าขึ้น แล้วก็ เพิ่นก็ยกมือไอ้ยกยกพระหัตถ์ใส่ยกยกพระหัตถ์ข้างขวา เพิ่นก็ยกพระหัตถ์ข้างขวาขึ้น เพิ่นก็บ่าวน้องก็เลยถามว่าเพิ่นได้เว้าหยังอยู่บ่บ่เพิ่นบ่ได้เว้าแค่ว่าเพิ่นยกพระไอ้พระหัตถ์ขึ้นข้างขวาแล้วก็โบกมือให้จังซี่เพิ่นว่าแต่ว่าแม่นี่นั่งอยู่ต่อหน้าเพิ่นเลยเด้ แต่เพิ่นก็แปลกแค่ว่า เพิ่นให้แม่นั่น อันเงยหน้าขึ้นเพิ่นว่าจังซี่ ขนาดแม่ฝันแม่ยังขนลุกเลยเพิ่นว่า บัดนี้แม่ก็เลย ตื่นขึ้นมา แม่ก็เลยคิดว่าที่แม่ฝันนี่บ่แม่นว่าฝันเกี่ยวกับตัวเลขของอีหยังเด้แต่ว่า แม่เพิ่นบอกว่ามันอาจจะเป็นฝันดีสำหรับแม่ เพิ่นอาจจะมาให้โชคโดยการที่แม่เฮ็ดอีหยังไว้ แล้วแม่ได้ประสบความสำเร็จก็ได้ อาจจะบ่แม่นฝันว่าเกี่ยวกับตัวเลขอย่างเดียว เพิ่นก็บ่ได้ว่าอีหยังแต่ว่า ถ้าผู้ใดมักเห็นเป็นตัวเลขตัวใด ก็ลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่าก็ลองเบิ่ง ผู้ใดสิเอาเลขประจำพระองค์หลวง เลขประจำพระองค์เพิ่นก็ได้ หรือสิเอา เลขที่เกี่ยวกับในหลวงก็ได้แต่ว่าแม่นั่นซื้อไว้ก่อนที่แม่สิฝัน เพิ่นว่าสินะ แม่นั่นซื้อไว้ก่อนแม่สิฝันแล้วเพิ่นว่าเลขนั่น แม่ซื้อแล้วแม่จังมาฝันแม่ก็ฝันคืนวันพระเพิ่นว่าฝันแม่ฝันแม่แม่ฝันคืนวันพระ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามว่าแม่ซื้อเลขตัวใดไว้ แม่ก็ซื้อเลขไว้ไอ้หางเดียวแล้วว่าแตกสองตัวเด้อหางเดียวเลขแม่นั่นล่ะ เพิ่นซื้อไว้สี่เก้าห้า สี่เก้าห้า บ่ซั่นก็ กลับเลขนำแน่ล่ะเป็นสี่หกห้านำแน่ติดเพื่อเพื่อไว้ ลองมึงนะครับเด้อเลขแม่สีครับเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียว ซื้อตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวก็คือสี่เก้าห้า สี่เก้าห้าหรือสี่หกห้า และส่วนตัวเลข ที่เกี่ยวกับในหลวงรอเก้าแล้วก็ พระพันปี คันผู้ใดมักก็ซื้อเอาก็ได้เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้ แม่บ่ได้ บังคับดอกว่าสิให้ซื้อเลขตัวใดแต่ว่าแม่นั่นซื้อเลขไว้สี่เก้าห้าแล้วแม่ก็มาฝันเห็น ไอ้ในหลวงล่อเก่าแล้วก็พระพันปี เพิ่นว่าโอ้ย ขนาดในฝันแม่ยังขนลุกเลยบ่าวหนองเอ้ยว่าซั่นนับประสาอีหยังที่จะไปเห็นเรื่องจริงเพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งครับเด้อลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเฮาอาจจะได้รับโชคไปกับแม่ศรีก็ได้นะครับเนาะ จังได๋งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่า เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางครับ ความฝันมันก็คือความเชื่อส่วนบุคคลของไผมัน เพิ่นบอกสู่ฟังบ่าวหนองก็ถือว่า เป็นเรื่องดีแล้วครับแค่เว้าสู่ฟังนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ดีสำหรับบ่าวหนองแล้ว นะครับเนาะแล้วก็ เป็นเรื่องดีสำหรับคนที่เพิ่นฝัน นะครับเนาะเดี๋ยวเลขอาจารย์นิรนาม เดี๋ยวบ่าวหนองก็จะลงให้เบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหนองก็สิลงให้เบิ่งเพื่อทุกคนได้รับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนากระท่อมหลวงปู่ ไอ้ที่บ่าวหนองกำหนดไว้ก็คือ วันที่ยี่สิบสี่นะครับเนาะวันที่ยี่สิบสี่ธันวาเดี๋ยวบ่าวหนองสินิมนต์ปู่มา บ่าวหนองก็ขอกราบขอบพระคุณ สายบุญหลายๆคน แล้วก็คนที่ศรัทธาหลวงปู่ ร่วมทุนกันครับร่วมทุนกัน ระดมทุนกันคนละเล็กละน้อย เพื่อจะได้สร้าง หลวงปู่สร้างกระท่อมหลวงปู่ ถ้าผู้ใดอยากร่วมบุญกับบ่าวหนองก็บอกได้ครับผมบ่ว่ากันเนาะถามว่าให้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ มันบ่มีหยังแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ ก็ต่อเติมไปเรื่อยก็คือคันมีเงินมีงบก็จังเฮ็ด แต่ว่าตอนนี้ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นก่อน แต่ว่าก็ค่อนข้างจะเสร็จสมบูรณ์ไปได้ด้วยดีอยู่ครับ จังใดก็คอยติดตามว่าบ่าวหนองสิไป เอาปู เอารถคันใดไปหรืออีหยังเดี๋ยวเขาจะมาส่องทะเบียนรถกันนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องมือไปเอาปูบ่าวหน่องก็สิถ่ายคลิปถ่ายหยังลงคือเก่านั่นล่ะจังใดก็คอยติดตามเนาะครับเนาะจังใดงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนมารับโชคไปนำกันเก่าช่วงนี้อากาศหนาวครับช่วงนี้อากาศหนาวเราก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำด้วยนะครับเด้อระวังจะบ่สบายบ่าวหน่องก็จักสิเป็นจังใดล่ะสิจักสิเป็นไข้เป็นไอคือกันล่ะซุมื้อนี้เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแฮงบ้านบ่าวหน่องหนาวแฮงครับหม่องใดหนาวเนี่ยมาแจ้งบอกกันนะครับเนาะและผู้ใดมีฝันหยังผู้ใดมีตัวเลขอีหยังเอามาเว้าสู่กันฟังครับเดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอามาเว้าลงช่องเพื่อผู้ใดฝันดีแต่แปลเลขบ่เป็นก็มีหลายคนก็เอามาเดี๋ยวบ่าวหน่องจะมาเว้าลงช่องแล้วก็ให้ เอฟ ซี ให้ผู้ท่านผู้ฟังเพิ่นได้แปลซอยกันนะครับเนาะแล้วเราก็จังมารับโชคไปแล้วกันอ่ะจังใดก็มารับโชคไปกับแม่ศรีนะครับเนาะแม่ศรีเพิ่นซื้อตัวเดียวเม็ดเดียวอย่าลืมแตกสองตัวนำนะครับเด้ออย่าลืมแตกสองตัวเลยนำสี่เก้าห้าเดี๋ยวบ่าวหน่องสิบอกว่าเอาสี่เก้าหกนำแน่เอ้ยสี่หกเก้าเอ้ยสี่หกห้าเออโอ้ยจะอีหยังเว้าลง <laughs> เว้าลงด่าลงหลังเลขแม่ศรีสี่เก้าห้าบ่าวหน่องก็เติมให้อีกตัวหนึ่งเป็นสี่หกห้าให้มาตัวเดียวบ่พอยังมาเติมใส่อีกอยู่สัตว์จะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยไปนำกันบ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคถ้างวดนี้ได้รับโชคไปนำกันอีกก็ขอให้ทุกคนสมหวังครับถูกตลอดปีและก็ตลอดไปก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีเฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จผู้ใดตั้งใจเฮ็ดหยังไว้ก็ให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านที่ตั้งใจไว้นะครับเนาะงวดนี้วันที่สามสิบธันวาเฮามารับโชคก่อนปีใหม่แล้วก็เอาเงินไปไว้ใส่จ่ายปีหน้ากันก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ